วันนี้เป็นงานขับนะคะ พี่ม่วนขับในเกาะช้าง กับพี่นุ่น คนบอกทาง
หลงไม่หลงก็ตรงนี้ เลี้ยวตู่เลี้ยวตู่
Welcome to เกาะช้าง ชิคกว้าวว้าว
ว้าวว้าว
Welcome to เกาะช้าง
Yeah.
Yeah. Yeah. ตอนนี้เรากำลังไปโรงแรมของเรานะคะ ที่เกาะช้างค่ะ เดี๋ยวไปชมโรงแรมของเรากันค่ะว่าสวยแค่ไหน Yeah get go to hotel.
เย้
เกาะช้างนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนที่ได้รับความนิยมนะคะ มีทรัพยากรธรรมชาติทั้งป่าไม้ทะเลและชายหาดนะคะทุกคน รวมถึงแนวปะการังที่ยังคงความสวยงามตามหมู่เกาะต่างๆอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะหมู่เกาะลังนะคะ ที่เป็นจุดดำน้ำหลักของกิจกรรมดำน้ำค่ะทุกคน เกาะช้างและหมู่เกาะช้างนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีเนื้อที่มากถึง หกร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรนะคะ ประกอบด้วยเกาะมากถึง ห้าสิบสอง เกาะ เรียงรายตั้งแต่เขตอำเภอแหลมงอบ อำเภอเมือง และอำเภอคลองใหญ่นะคะ เกาะที่สำคัญที่สุดก็คือเกาะช้างค่ะ ซึ่งมีประวัติที่น่าสนใจรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายทั้งน้ำตก อ่าวต่างๆ และชายหาดที่สวยงามค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เกาะช้างสามารถเดินทางไปพักผ่อนได้อย่างสะดวกนะคะ เนื่องจากมีการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งทางด้านการเดินทางและในส่วนของโรงแรมที่พักนะคะ ที่มีให้ท่านได้เลือกใช้บริการได้หลายระดับหลายราคานะคะทุกคน
Ja.
อะไรบ้าง
Naja, solange es hier seven Eleven gibt, bin ich zufrieden.
เดี๋ยวที่รักตราบใดที่มีเซเว่นอีเลฟเว่นฉันมีความสุข
เป็นแบบว่าแฟนคลับของอีเลฟเว่น
Yeah.
Kann nichts schief gehen.
เซเว่นอีเลฟเว่น yeah.
Haben alles.
Okay.
Wohnen bestimmt auch richtig glücklich, ne? Finde ich. Oh, oh, guck mal, der Weg.
หักไปหักมา
Guck mal, die Wörter so. So Uhr, so.
โอ้
นี่ขนาดรถมันก็ยังวิ่งได้นะ
ว่ามันต้องส่ง มันต้องเหยียบส่งถ้าคุณลุงมาสโลว์
Der, der hat äh, Geh, Gehstöcke.
Rücken hinten drauf.
Rücken hinten drauf.
Ja, genau schon gesehen.
Ja, ob man da noch Moped fahren kann.
Yes. โหดูทางนะทาง
Scheint
เฉียง ร้อยแปดสิบองศาเฉียง
เดี๋ยวกดนี่ก็ไม่ค่อย
ขึ้นเขา โอ้ฝรั่งเป็นฝรั่ง
Viele ฝรั่ง
Ja, hier
ฝรั่งทั้งนั้นเลยข้างหน้า
อะไรฝรั่งฝรั่งฝรั่ง นี่คือประสบการณ์การขับรถในเกาะช้าง Yes. นี่คือเกาะช้าง พอๆกับขับรถในอิตาลีเลย
Viele Menschen
อืม
แต่ที่โรงแรมเรามีที่จอดรถให้
ก็อะไรบ้างมีพัทยา same same อ๋อ Oder ภูเก็ต ว้าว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 ขอโทษ
Chang Kebab.
วิ่งเหรอ
Chang Kebab klingt nicht so. Elefantenkebab. <laughs> Elefantendöner.
Nur ฝรั่ง
Ja, ist halt eine Urlaubsinsel, ne?
Ja, ja, das sieht man auch.
Ja, echt toll.
Hört man auch. Reisen.
Ja.
Ist ja
เนี่ย
เออ
ใช่ตรงนี้แหละถึงแล้ว
Oh, mein ganz schön.
ใช่
Yeah.
เกาะช้างรีสอร์ทใช่ป่ะน่าจะใช่ เนี่ยก็มันบอกก็มันบอกว่าใช่อะ
ถึงปะเออถึงแล้วอะ
Ja, unser Hotel.
ใช่ไหมเนี่ยทำไมหน้าตาไม่เหมือนโรงแรมที่เรา
มันมีนี่บ้านพักอันนี้นี่
เดี๋ยวไป ใช่ไหมเหมือนกันไหมใช่ใช่ใช่
Hier, die
แต่ว่าที่จอดรถ
นี่นะคะ โรงแรมของเรานะคะ Grand View นะคะ เกาะช้าง สวยไหมคะ Hotel สวยไหม Steffi
สวยมากมาก
สวยมากๆ
เนี่ยเหมือนบ้านตรงเนี้ยที่เราไปกับ
โอ้โรงแรมสวยจังเลยโอ้โรงแรมสวย โอ้ wir kann einfach so schön sein. โรงแรมสวยมากเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ ของ Grand View นะคะ เกาะช้างจ้าเอ๋
Das nennt sich Rich People Backpacker.
ชอบไหมคะ Yeah. <laughs> Magst du den Hotel ชอบไหมคะ ชอบไหม
ชอบไหมคะ
Ah, genau. โอ้โรงแรมสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันทีละจุดนะคะ ห้องพักของเราก่อนนะคะ นี่อากาศก็ดีวันนี้นะคะ โอ้สวยมากเลยนะคะ ทุกคน ทุกคน happy มากเลยนะคะ โรงแรมของเรานะคะสามคืนจ้า นี่นะคะ คือบาร์เครื่องดื่มนะคะ ทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมาก
Noch nicht hier geschlafen hast. <laughs>
Steffi. So einfach, so schön. Andrea, guck, wie ägyptisch.
Ich bin jetzt gar nicht in der Liste drin, aber Was ist hier raus?
เราได้ห้องใช่ไหมคะ บอกให้ชัดๆค่ะ เราได้ห้องใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าได้ค่ะ
อ๋อ โอเค เป็นพยานนะคะทุกคน yes
Also waren die das?
เนี่ยนะคะ ตอนเย็นมี Happy Hour ด้วยนะคะ Stephanie Happy Hour
Happy Hour, yeah.
yeah Wie viel Uhr
sechzehn bis neunzehn Uhr.
เอ่อสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นค่ะ Happy Hour นี่นะคะติดต่อเรื่องห้องอยู่นะคะ
Hacker Live.
Ja, guck mal, Steffi. Oh, dann gucken wir, wir gucken, na, wo ist unser Zimmer? Hm, mal sehen, ja. เดี๋ยวเรามาดูห้องกันนะคะ ว่าห้องจะสวยแค่ ไหนนะคะ
Es könnte jedes davon sein.
อ้าว <laughs> Steffi
Ah, guck mal. Mit Chang.
Ich ja, kommt Pizza.
Chang Towels.
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้เราไปดูห้องกันนะคะ Das ist so.
ก็คืออันนี้มันจะเป็นเตียงเตียงเดี่ยวไงก็คือนอน
Steffi, erste.
เป็นเตียงเดี่ยว
Ja, erste.
ตรงนี้ก็สามารถเปิดเข้าหากัน
นี่ตามไปดูห้องของมนกับนุ่นกันนะคะ เป็นไงคะทันทมน
เริ่มยิ้มได้แล้ว ไม่กังวล
<laughs> โอ้ได้ธรรมชาติสุดเลยนะคะ คุณห้องทันทมนกับห้องทันทนุ่น
ในของมนก็จะไกลแม้วแค่นี้เอง
อ่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แต่ยังดียังมีห้องให้ ขอบคุณนะ
อืมนี่คือห้องของพี่มนพี่นุ่นสเตฟฟี่ขอฉันห้องนี้ได้ไหม <laughs> Steffi, willst du dieses Zimmer?
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อน
Oh, du bist ganz einsam.
โอ้ตกใจ no it's okay ฮะลูกค้าจะ
อ๋อ
check out ฮะ
ก็คือแมวของเอาไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยเอาเข้า
โอ้ guck mal schön die Zimmer นี่นะคะ ห้องที่นี่สวยมาก ๆ เลยนะคะ ทุกคนแกรนวิวนะคะ แล้วก็เอ่อพนักงานเขาก็น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวแมวจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะคะแกรนวิวเกาะช้างนะคะทุกคนอย่า
เข้านี่กันได้ก่อน
ใช่โอเคค่ะ
รอ โอเค
Muss man noch genießen, solange es ist.
อย่าเนาะ
Später, wenn du alleine bist.
Wirklich Guck mal อืมอุ๊ยขอโทษค่ะ เนี่ยนะคะคือบาร์ Happy Hour später เดี๋ยวก็มี Happy Hour ตรงนี้นะคะทุกคนเกียร์ที่รัก Happy Hour sechzehn Uhr bis achtzehn Uhr Happy Hour ตามอีก Mit Steffi
Ein Bad weniger.
ฮะนี่นะคะ ตรงนี้เราก็จากเป็นบาร์แล้วนะคะทุกคน เราก็สามารถนั่งในนั้นก็ได้นะคะ
So, heute Abend gebe ich eine Runde aus.
Ja, gerne.
Okay?
Ja, okay. นี่นะคะสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ตรงปกมากค่ะ Guck mal, das haben wir gesehen, ne, wegen den äh, im Internet, ne?
Wo ist der Pool?
Ja, der Pool irgendwo? Oder nur da?
Große Pool. <laughs>
Ja. อ่าสวายฝรั่ง อืม guck mal. So angenehm. สองคนไทย
ฮัลโหล
โลกแล้วใช่ไหม
นะ โล่งแล้ว
<laughs>
ห้องให้แล้ว
นี่นะคะวิวดีมากเลย
หัวนอนนะ
<laughs>
ระวังร่วงลงไปนะ
Was? Eng?
เราเดี๋ยวน้ำมันลงแล้วเราเดินลง
นี่นะคะ อากาศดีมาก โรงแรมสวยงาม Schöne Hotel แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราจะเดินไปทางนู้นนะคะ ไปหาอะไรกินกันทางนู้นนะคะ ตอนนี้มีที่ซุกหัวนอนแล้ว
ถูกต้อง
นี่ <laughs> นี่นะคะ โรงแรมสวยมาก นึกว่าจะรีวิวฟรีซะแล้ว <laughs> ผิดที่ นี่นะคะ
นี่ไงตึกนี้ไงที่เขาถ่าย
ใช่ ก็เห็นตั้งแต่ตอนมาแล้วค่ะ
Ich kann mir gut vorstellen, dass es Russland ist.
ดูน้ำนะคะ น้ำใสมากเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ โอ้สวยงาม โห klarer Wasser เนาะ
Ja.
so klar ตรงนู้นก็สามารถดำน้ำได้ด้วยนะคะ ทุกคนเราเห็นคนอื่นเขาดำน้ำกันนะคะ
Sind das drauf machen? Ja.
ฮัลโหลนะ seid ihr glücklich? อย่าแล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็มาเดินสำรวจพื้นที่กันนะคะ นู่นทันทมนทันทนุ่นเอสตา นี่นะคะ เราห้องแรกห้องนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยห้องเราห้องนี้ Oh, der Pool. Jetzt wir sehen da den Palme. อันนี้คือ swim เอ่อที่สระว่ายน้ำนะคะทุกคน โอ้
Burning.
เย่ นี่ค่ะ สระว่ายน้ำ โอ้เชิญสระว่ายน้ำนะคะโอ้ดูสิคะ มีความสุขไหม นี่นะคะโอ้ฟิตเนสด้วยนะคะ Hat auch Fitness ว้าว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 แล้วก็ตรงนี้ก็นั่งนอนชิลได้นะคะ ชิลๆ yeah Schöner Blick นะคะโอ้โหสวยงามโอ้ sehr gut. Wir werden nicht mehr weg นะคะ
Wir bleiben jetzt hier.
ตรงนู้นคือโรงแรมอื่นนะคะทุกคน จบที่ตรงนี้นะคะ สวยงาม โอ้โห Aber hier gibt vier Steine เนาะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาทุกคนไปเดินดูรอบๆกันนะคะทุกคนหาอะไรกินนะ Später essen suchen นะ
Yes.
ตอนนี้กำลังโทรหาพี่ลีนะคะทุกคนดูนะคะสเตฟฟี่สเตฟฟี่โชว์คุณแม่นะคะ
Und Tante Ron
เออฮัลโหล
Hallo.
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหล
อันนี้มันเป็นอันนี้ที่โรงแรมเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ติดทะเล โอ้โห
ติดทะเลค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
So cool.
Was ein Blick.
Ja.
Das ist ja wie ein Infinity Pool, wenn ihr von hier seht.
Yeah. So schön นี่นะคะโอ้โหสวยงามนะคะ
Ich würde mal sagen, es ist
ข้างหลังเราก็เป็น swimming pool นะคะ ก็คือเป็นสระว่ายน้ำทุกคนก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูหาของกินกันนะคะทุกคนอ๋อบำบัดจิตใจฮัลโหลคุณอันเดรียสคุกเฮียฮัลโหลคุณอันเดรียสแหม Kleine Kinder Wasserspiel.
Aber auch nicht so, dass es hier gerade hier in der Sonne ist.
Ja.
Ja, muss man nicht machen.
ไหน เฮ้ย เรามีใบ welcome drink นะคะ
อ่า
คนละหนึ่ง drink นะคะ welcome drink นะคะห้าคน แล้วก็ <laughs> แล้วก็เราก็มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสามห้องนะคะ นี่นะคะ โอ้ดีงาม ไปเลยค่ะ Hier ist Steffi Zimmer. โอ้สวย
Ja.
Aber noch keine Handtuch.
Nee, keine Handtücher. Aber Flipflops.
มีทีวี
Ich habe Flipflops da drin.
นี่นะคะห้อง Steffi นะคะ โอ้ mit Elefant schlafen. โอ้ห้องสวย พอเปิดห้อง Steffi มาก็เจอห้อง Tante แมว นี่คือห้องของเรานะคะ เป็นเตียงใหญ่นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ มีทีวี นี่นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า เตียงก็สวยงามนะคะ แล้วก็มีที่นั่งด้านหน้านะคะ รับอากาศเย็นๆ เข้ามาดูในห้องน้ำกัน นี่นะคะ ก็เป็นห้องน้ำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นห้องอาบน้ำ นี่ค่ะ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ โอเค ใช้ได้ รองเท้าสำหรับเดิน นี่นะคะ มีทีวีให้ด้วย มีตู้เย็นเล็กด้วย แล้วก็มีกาแฟตอนเช้านะคะ ที่ทำเองได้ โอ้โห เต็มเม็ดนะคะ โอเค ห้องนอนของเรานะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับ เอ่อ ที่นั่งดื่มแล้วก็นั่งกินเลยนะคะ ทุกคนเป็นบาร์นะคะ นี่นะคะ ใกล้มาก ตอนนี้เรากำลังจะไปหา เอ่อ เครื่องดื่มแล้วก็กินอาหารกันนะคะ ทุกคน ในนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เราได้ที่นั่งแล้วนะคะ
Auch nochmal Toiletten.
Mhm.
So wir können jetzt sitzen. บรรยากาศดีมาก So, welcome.
Ah, Andreas Farm.
Cheers.
So, cheers. ทันทมนทันทนน cheers.
Cheers.
Welcome drink.
Das schmeckt so wie eure Creme riecht zum Eincremen.
Yeah.
Uh.
ตอนนี้เราเปลี่ยนที่นะคะ มานั่งโต๊ะกลม Yeah. นายโต๊ะ das heißt โต๊ะ nicht ตดไหนไหน น่ากินว้าวว้าวว้าว
Wow.
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณอันเรียนะคะ อืม
Wow, Andreas, davon muss ich auch ein Foto machen.
Sehr gut auch. น่ากินมากหมูสะเต๊ะค่ะ จากโรงแรมนะคะ
Das nächste dauert jetzt wieder zwanzig Minuten.
<laughs> อืม Lecker lecker Guten Appetit.
Fang ruhig schon an, Andreas.
นะ
Gut.
มีแต่คนอิจฉาพี่เขย มาแล้วของใครมัน ขอบคุณค่ะ
ว้าวว้าวว้าวขอบคุณค่ะ
ว้าว
คาโบนาร่า
เล็กกันเล็ก ผัดไทยสามีสามีปะ เขาบอกว่าผัดไทยที่นี่อร่อยมาก แต่ออกช้าช้ามาก
Guck mal, die beide essen. อืม อร่อยไหมคะ
อือหือ อร่อยมากค่ะ
อืม
สปาเกตตี้
เราต้องรอไปก่อนนะ
แต่สั่งเหมือนกันสองอย่าง
ใครทำให้พี่หน่อย
อ๋อ
ยัดเสร็จ
อืม
อุ้ย ที่รักไม้นะ แล้วก็ข้าวเปล่าด้วยนะคะ ของเขา
ได้
ขอบคุณค่ะ
ของผัดไทยใช่ไหม
ของ หมูสะเต๊ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว น่ากินมากเลย
เขาเอาอะไรไปทอด
นี่นะคะ
Fotoshooting.
นะ ก็ตัวเองถือเยอะอย่างนี้แหละมันก็เลยกล้ามเนื้อมันก็มีกระตุก
โอ้
ว้าว
ว้าว
มีแต่คน
ว้าวมาก
มีแต่คนลุมวะ
เจริญอาหาร ว้าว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 
ไปไหนแล้ว
ตอนนี้นะคะเริ่มจะบ่ายๆนะคะ น้ำก็ลงไปเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นหาดทรายเยอะขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินตรงนู้นกันนะคะ ตอนช่วงเย็นๆเนาะ ถ้ายังไงนะคะ แมวก็ฝากคลิปนี้แล้วก็ทริปนี้ของพวกเราด้วยนะคะ แมวขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกดติดตามนะคะ ทั้งผู้กดติดตามเก่า แล้วก็ผู้กดติดตามใหม่นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับแมวและคุณอันเรียนะคะ ทุกคนยังไงก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนและเราจะมาทำอะไรร่วมกันอีกนะคะ กับช่องแมวเยอรมนีนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รักรักรักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน